สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับซัน EUROX เพื่อนแท้ช่างคนเดิมค่ะ วันนี้นะคะซันจะมาแนะนำเครื่องเชื่อม EUROX ค่ะ ตัวจิ๋วแต่แจ๋วนะคะ แล้วก็เครื่องเล็กแต่ไฟแรงค่ะ นั่นก็คือเครื่องเชื่อม EUROX MINI P สี่ร้อย ค่ะ เครื่องเชื่อมตัวนี้นะคะ จะทำให้งานเชื่อมของเรากลายเป็นเรื่องจิบจิบไปเลยค่ะ ค่ะก่อนอื่นนะคะ เราก็จะมาดูฟังก์ชันการใช้งานต่างๆของเครื่องนะคะ หนึ่ง ปุ่มเปิดปิด สอง ปุ่มปรับกระแสไฟเชื่อม สาม ปุ่มปรับกระแสเชื่อม Arc Force สี่ ปุ่มปรับกระแสไฟช่วยขณะเริ่มการเชื่อม Hot Start ห้า โอ ซี Overload เครื่องเชื่อม EUROX MINI P สี่ร้อย ให้กระแสไฟเชื่อมเต็มที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ แอมป์ เหมาะกับงานเชื่อม ดี ไอ วาย และงานเชื่อมทั่วไป เช่น ทำราวตากผ้า ชั้นวางของ เหล็กดัด งานโครงหลังคา เครื่องเชื่อม EUROX MINI P สี่ร้อย เครื่องเล็กไฟแรงเชื่อมง่าย ขนาดผู้หญิงยังเชื่อมได้เลย ในราคาเบาๆ ไม่ต้องสิ้นเปลืองซื้อเครื่องเชื่อมขนาดใหญ่